หลอนลี้ลับคลิปนี้ขอนำเสนอ ดงชาวบ้าน โดยเรื่องนี้ครับเมื่อปี สองพันสอง ตอนนั้นผมอายุ สิบหก ปี ยังเรียนอยู่ชั้นม สี่ อำเภอที่ผมอยู่เป็นอำเภอเล็กๆในภาคเหนือ ซึ่งค่อนข้างจะห่างไกลและไม่มีร้านสะดวกซื้อ ไม่มีแม้แต่ร้านค้ายามราตรี มีร้านขายของชำเพียง สองถึงสาม ร้านเท่านั้น พูดง่ายๆครับ คือมันยังไม่มีความเจริญนั่นเอง หมู่บ้านของผมอยู่ห่างจากตัวอำเภอประมาณ ห้า กิโลเมตร เป็นเพียงหมู่บ้านเล็กๆ ซึ่งทุกคนในหมู่บ้านจะรู้จักกันหมด ไม่ว่าใครจะทำอะไรที่ไหนก็จะรู้กันทั้งหมู่บ้าน โดยอาชีพส่วนใหญ่ของชาวบ้านมักจะทำไร่ทำนาและทำสวนเป็นหลัก ในหมู่บ้านของผมจะมีจุดศูนย์รวมที่ชาวบ้านมักจะมาเจอกัน และปรึกษาหารือ นั่นก็คือวัดที่ตั้งอยู่กลางหมู่บ้าน แต่ก็ยังมีอีกสถานที่หนึ่ง เป็นที่ที่ชาวบ้านทุกคนรู้จักกันดี และเป็นที่ที่ทุกคนไม่อยากย่างกรายเข้าไปใกล้นักเท่าไหร่ ไม่ใช่สุสานนะครับ แต่ที่นี่เขาจะเรียกกันว่า ดงชาวบ้าน โดยลักษณะของดงชาวบ้านจะมีลักษณะเป็นเนินป่าเขาลูกเล็กๆ ซึ่งจะอยู่ทางท้ายของหมู่บ้าน โดยตั้งเด่นตระหง่านอยู่กลางทุ่งนาที่ห่างไกลผู้คน โดยบริเวณรอบๆนั้นจะเป็นลำห้วยเล็กๆ โดยจะมีดงกล้วยล้อมรอบอยู่ประปราย บรรยากาศบริเวณนั้นเงียบและเย็นแฝงไปด้วยความวังเวงอย่างบอกไม่ถูก ซึ่งณกลางดงชาวบ้านนั้นจะมีศาลเก่าๆขนาดใหญ่ โดยทำจากไม้ โดยรอบๆนั้นเต็มไปด้วยกระถางธูปและมีผ้าเจ็ดสีแบบเก่าๆ รวมไปถึงพานวางของต่างๆมากมาย โดยสถานที่แห่งนี้ถือเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ประจำหมู่บ้านเลยครับ และยังเป็นที่ที่รวมผีบรรพบุรุษที่คอยปกป้องของหมู่บ้าน โดยชาวบ้านมักจะมาที่นี่เพื่อบนบานศาลกล่าว ไม่ว่าจะเป็นการสอบเข้าทหาร หรือลูกหลานบ้านไหนสอบเข้ามหาวิทยาลัย หรือจะเดินทางไปต่างประเทศ ส่วนมากจะเป็นงานใหญ่ๆ ซึ่งบนแต่ละทีก็จะมีการเลี้ยงแก้บนทันที และเวลาจะเลี้ยงไม่ได้ทำแค่ในครอบครัวนะครับ แต่ที่นี่จะจัดเป็นงานใหญ่ คือมาช่วยกันทั้งหมู่บ้าน โดยเรื่องที่จะเล่ามันเกิดขึ้นในวันหนึ่ง วันที่ลุงของผมสอบติดนายทหาร จึงได้มีการเลี้ยงแก้บนที่ดงชาวบ้านกัน ซึ่งญาติพี่น้องของผมต่างพากันมาเยอะแยะมากมาย เป็นงานเลี้ยงแบบนี้ ทุกคนไม่ได้สังสรรค์เฮฮากันนะครับ เพราะงานเลี้ยงดงชาวบ้านไม่ใช่งานรื่นเริง เรียกแบบบ้านๆนั่นก็คือ งานเลี้ยงผีที่ค่อนข้างจะเงียบและวังเวง และเด็กวัยรุ่นอย่างผม ถือว่างานเลี้ยงแบบนี้เป็นงานที่น่ากลัวมากครับ ในงานก็จะมีพวกหัวหมู เนื้อวัวสด เลือดสด และของคาวของหวานต่างๆนานา โดยบรรยากาศในดงชาวบ้านก็เย็นเยือกมากๆครับ ทั้งๆที่เป็นหน้าร้อน โดยงานเลี้ยงมีตั้งแต่เช้า กว่าจะเสร็จพิธีก็เกือบเที่ยงๆโดยทุกคนจะเก็บข้าวเก็บของออกมาจากดงชาวบ้าน แล้วก็จะนำเอาของสดที่ไปไหว้มาทำเป็นกับข้าวกินกันต่อที่บ้าน พอกลับมาถึงที่บ้าน พวกผู้หญิงก็จะเข้าครัวกัน โดยหนึ่งในนั้นมีอยู่คนหนึ่ง ตามศักดิ์แล้วจะเป็นน้าของผม แต่ตัวผมเองนั้นเรียกเขาว่าพี่แอล โดยพี่แอลแกนั่งหั่นหมูอยู่ดีๆ แกก็เอามีดปักลงเขียงแล้วก้มหน้าลงไป โดยที่แกหายใจฟืดฟาดเสียงดังจนทุกคนต้องหันไปมองแก รวมถึงตัวผมด้วย โดยป้าคนหนึ่งก็ถามขึ้นไปว่า แอลเป็นอะไร แต่พี่แอลกลับนั่งเงียบและไม่มีเสียงตอบกลับใดๆทั้งสิ้น แต่อยู่ๆแกก็เอามือเอาเท้าของแกกวาดของที่อยู่ตรงหน้าจนกระเด็นกระจัดกระจายไปหมด ทุกคนต่างพากันตกใจ โดยป้าของผมก็เลยใช้ให้ผมไปเรียกลุงมาดู แต่พอผมกับลุงมาถึง ภาพที่เห็นนั้นก็คือ พี่แอลแกทำท่าเหมือนนางรำครับ ตั้งท่าฟ้อนแบบแปลกๆ หลังแกแอ่นๆค้างไว้อยู่อย่างนั้น ทุกคนเห็นก็ไม่มีใครกล้าเข้าไปใกล้ โดยสายตาของแกมองทุกคนแบบขวางมาก จนทำให้บรรดาป้าๆและผู้หญิงที่อยู่ตรงนั้นต่างหวาดกลัวและร้องไห้ บ้างก็ยกมือไหว้กันใหญ่ จนคนที่เป็นคนทำพิธีเลี้ยงผีประจำหมู่บ้านมาถึง เขาก็เข้ามาถามและพูดคุย พี่แอลแกก็ถุยน้ำลายใส่อย่างเดียว แถมยังแสยะยิ้ม คือไม่รู้จะอธิบายยังไงครับให้เห็นภาพ แต่พี่แอลตอนนั้นน่ากลัวมากๆ แกยังคงตั้งท่าฟ้อนรำแบบแปลกๆ ถามอะไรไปก็ไม่ยอมตอบ เอาแต่กรีดและหัวเราะท่าเดียว เวลาผ่านไปสักพัก กลุ่มผู้เฒ่าประจำหมู่บ้านก็ตามมาสมทบ และก็ได้จุดธูปปักลงตรงหน้าพี่แอล พร้อมกับพนมมือ และก็สวดอะไรสักอย่างงึมงำ โดยปรากฏว่าพี่แอลกลับล้มลงไปนอนกองที่พื้นทันทีเลยครับ ทุกคนก็รีบเข้าไปปฐมพยาบาลกันใหญ่ พากันไปพักที่บ้าน โดยสรุปว่าพี่แอลสลบไปหนึ่งวันเต็มๆเลยครับ ใครๆต่างก็บอกว่าพี่แอลโดนผีเข้า และญาติๆของผมก็เฝ้าสังเกตอาการ จนเวลาก็ผ่านไปหนึ่งวัน พอพี่แอลตื่นขึ้นมา พี่แอลก็ยังคงอาละวาดใหญ่เลยครับ และยังพูดจาไม่รู้เรื่อง แถมยังกระโดดไปกระโดดมาเหมือนลิงเหมือนค่าง และยังส่งเสียงกรีดร้อง บ้างก็หัวเราะ ใครเข้าใกล้จะเจอกัดและถุยน้ำลายใส่ตลอดเวลา โดยตอนนั้นเป็นภาพที่น่ากลัวมากๆครับ สายตาแกเหม่อลอย ผิวพรรณเริ่มเหลืองหมด จากเดิมที่เป็นคนผิวขาว ผู้ชายเข้าไปจะจับยังโดนสะบัดปลิวกันออกมา ผมจำได้ว่าต้องใช้ผู้ชาย ห้าถึงหก คน ช่วยกันจับพี่แอลมัดไว้กับเสา ผมดูด้วยความอยากรู้อยากเห็นอยู่ตลอด ทั้งๆที่เด็กคนอื่นไม่มีใครกล้ามาดู โดยตกเย็นวันนั้น ผู้เฒ่าผู้แก่ในบ้าน เขาเลยประชุมกันเพื่อจะทำพิธีบางอย่าง หรือที่เรียกกันว่า พิธีผีหม้อนึ่ง โดยการทำพิธีนี้จะทำกันที่บ้านพี่แอลครับ โดยที่คนทำพิธีนั้นจะเป็นคุณยายที่เป็นที่เคารพประจำหมู่บ้านทั้งสี่คน โดยทั้งสี่คนนั้นจะนั่งล้อมหม้อข้าวนึ่งที่ผูกกับผ้าขาวม้าและจะบริกรรมคาถาเชิญผี ซึ่งผ่านไปสักพักคุณยายทั้งสี่คนก็ช่วยกันจับผ้าขาวม้าที่ผูกติดกับหม้อนึ่งซึ่งตอนนั้นครับอยู่ดีๆหม้อนึ่งก็ดิ้นใหญ่กระโดดโยงเหยงเหมือนกับมีตัวอะไรอยู่ในหม้อนั้นดิ้นไปมาโดยตอนนั้นคุณยายท่านหนึ่งที่ทำพิธีอยู่ก็ได้ถามขึ้นไปว่าเกิดอะไรขึ้นกับแอล จากนั้นครับหม้อนึ่งก็เริ่มเหวี่ยง และวาดลงบนกระบุงข้าวเปลือกที่เตรียมไว้ถึงตรงนี้พี่แอลเอาแต่กรีดร้องครับสักพักหม้อนึ่งก็พาคุณยายไปทำพิธีโดยดึงคุณยายทั้งสี่ลุกเดินไปทั่วห้องของพี่แอลและหม้อนึ่งก็เริ่มเหวี่ยงตัวไปที่ตู้เสื้อผ้าและหลังจากนั้นหม้อนึ่งก็เหวี่ยงตัวเองตีตู้เสื้อผ้าใหญ่เลยครับญาติญาติที่ดูอยู่ก็เลยรีบไปเปิดตู้เสื้อผ้าดูก็ได้พบกับกองเสื้อผ้าที่พี่แอลใส่เมื่อวานและหม้อนึ่งก็เริ่มตีอีกครั้งแต่คราวนี้ตีลงบนกองเสื้อผ้าของพี่แอล พอเห็นอย่างนั้นมีป้าคนหนึ่งแกก็เลยมาค้นในกองเสื้อผ้าและได้ล้วงเข้าไปในกางเกงที่พี่แอลใส่ ปรากฏว่าเจอของสิ่งหนึ่งเข้าครับ ซึ่งของในนั้นเป็นสร้อยคอทองแดงหนึ่งเส้น หลังจากที่เจอสร้อยคอทองแดงอยู่ดีๆหม้อนึ่งก็เงียบสงบลง และบรรยากาศตอนนั้นก็เงียบขึ้นมาทันทีครับแล้วยังไม่ทันไรพี่แอลก็ตะโกนขึ้นมาออกเป็นเสียงของผู้ชายว่าของฮามึงเอาของฮามาย่าหยัง โดยถ้าแปลเป็นภาษาเหนือนั่นก็แปลว่าของกูมึงเอาของกูมาทำไม พอได้ยินอย่างนั้นพวกญาติๆจึงรีบเอาสร้อยนี้ไปคืนดงชาวบ้าน พร้อมกับรีบทำพิธีขอขมาพี่แอลถึงได้เริ่มสงบลงครับแต่หลังจากวันนั้นมาพี่แอลแกก็ไม่เหมือนคนปกติอีกเลย กลายเหมือนเป็นคนสติไม่สมประกอบครับ ชาวบ้านต่างพูดกันว่า นี่แหละไปขโมยของจากดงชาวบ้านมาเขาจึงมาตามทวงคืน โดยเรื่องที่เกิดขึ้นนี้ทำเอาคนในหมู่บ้านพูดถึงประเด็นนี้กันไปอีกหลายเดือนป้าบางคนก็เล่าว่าตอนที่เจอสร้อยในกระเป๋ากางเกงแกเห็นว่ามีเงาคนดำๆยืนอยู่เต็มบ้านเลยบางคนก็บอกว่ายืนล้อมพี่แอ๋วอยู่ซึ่งน่ากลัวมากๆครับ โดยยายที่ทำพิธีท่านหนึ่งก็เล่าว่าผีหม้อหนึ่งบอกว่า พี่แอ๋วแกปวดฉี่ซึ่งตอนนั้นอยู่ในงานเลี้ยงที่ดงชาวบ้าน แกเลยไปนั่งฉี่ และเผอิญไปเจอสร้อยที่เขาเอามาถวายแต่แกอยากได้ แกก็เลยหยิบขโมยมาแถมแกยังฉี่กลางดงชาวบ้านและไม่ได้ขอขมา เลยเป็นอย่างที่เห็นนี่แหละครับซึ่งตอนแรกพวกเขาจะเอาชีวิตพี่แอลนะครับแต่คุณยายบอกว่าได้เจรจาขอชีวิตพี่แอลเอาไว้และจะกลับไปขอขมา และเรื่องนี้ทุกท่านมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างครับกับสถานที่น่ากลัวสถานที่แห่งนี้ดงชาวบ้านสามารถแสดงความคิดเห็นและร่วมสนุกกันได้ที่ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับแต่ก่อนจะกดปิดคลิปไปกดไลค์กดแชร์และกด ซับสไครบ์ ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานช่องหลอนลี้ลับสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ